แต่ไม่อยากมองไม่มองหลัง
เอ๊ะมันเป็นยังไงสะพานนี้ทำไมสั่นแกว่งอย่างนี้นะ
มามามาสะพานนี้
จับสองมือ
วิ่งอยู่
จับสองมือจับสองมือ
อ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้ เราก็อ่ะตามท่านรองมานะครับรองอุทยานทุ่งแสลงหลวง นะกำลังวางพื้นที่
ยังไงวะเนี่ย ไปเฉียงเฉียง
มันเฉียงไง
เสาเฉียง
ใช่ไหมเราเอาเสาปักแล้วก็ป้ายให้มันเฉียงขึ้นเวลาเขามาไหว้เขาก็
ใช่สิแล้วว่า สี่สิบห้าองศา
ว่าทำไมมันจะบังแม่น้ำเห็นไหมเออเฉียงสี่สิบห้าองศา
สี่สิบห้าองศา
เนาะ
แล้วใต้ผ้าแล้วก็เอา
แล้วก็อาจจะต้องมีไม้ อาจต้องเป็นเหล็กอะเคยเห็นไหมไอ้ เปิดเปิดปิดกั้นอะ
จะเอาตำจะเอาตำแหน่งไหนครับ
หมายถึงอะไรครับ
แต่ตำแหน่งที่จะทำที่ว่า
ที่ไหว้ตรงนี้นี่ตรงนี้แหละครับ
ขยับไปหน่อยได้ไหมผมว่าเพราะว่า
ขยับไปไหน
อ่าคนเดินผ่านใช่ไหมครับแล้วทีนี้เวลามาไหว้มันก็จะเต็มตรงนี้เออต้องเข้าไปข้างในอีกครับ
ครับ อ๋อ
อ่าใช่ใช่
เอาเริ่มเอาเริ่ม
อ่า ผมว่าเอาประมาณนี้ได้ผมนี่ได้อยู่ก็จะมีช่องว่างให้คนได้เดินข้างหลังแล้วก็เพราะว่าคนมาไหว้นี่เต็มแน่ๆครับตรงนี้
เอา
ใช่
นะ
เริ่มแบบนี้
อ่า
เราให้ยาวหน่อยก็ได้
หรือจะเอาแบบแนวนี้ไหมฮะ อ่าแนวเฉียงมาอย่างนี้พื้นที่ว่างก็จะเยอะข้างหลังเนี่ยใช่ครับ ก็จะเดินได้เออต้องเหลือพื้นที่ข้างหลังด้วยครับ
เพราะว่าเนี้ยอาจจะต้องมีเป็นเหล็กเป็นไม้เป็นเหล็กกั้นที่เปิดปิดอ่ะพอตอนเย็นอ่ะตอนเย็นเราก็ปิดแล้วก็เขียนว่าห้ามเข้าหลังสิบหกสามสิบ
ครับดีครับอืม
เพราะป้ายอย่างเดียวคนไม่นี่
นี่เห็นไหมเนี่ย มีคนมาแอบจุดเห็นไหมเนี่ย <laughs> มีเลขให้ด้วยนี่ <laughs> เห็นไหม <laughs> มันจุดทุกที่นะตรงนั้นจุดหมดเลยผมนี่ไล่เก็บตลอด
เนี่ยเห็นไหมฟังที่ไหนล่ะก็อย่างห้ามก็อย่างเข้าไป
อ่านั่นแหละครับก็อย่างนั้นแหละครับผมถึงบอกว่าก็มีบางคนมึนอะไรอย่างเงี้ย อืม วันนี้น้ำใสฝนไม่ตก
ดีไม่ดีนะ
น้ำไหลนิดเดียว
ดีไม่ดีจะทะลักไปถึงข้างล่างด้วย
ไม่เป็นไร เอ่อ เอาผมว่า
ฮะ
มันคือโต๊ะว่า
ล้นล่ะ ล้นล่ะเครื่องไหวยังไงก็ล้น
ต้องเก็บออกครับมันก็จะเก็บออก
อ่าเก็บออกเรื่อยๆอ่าเก็บออกเรื่อยๆใช่
สิบนาทีเก็บ
อ่าถ้าไม่เก็บออกคือล้นครับ
แต่เราก็ยัง
วันหนึ่งอ่ะคือล้น
ขอความร่วมมือเหมือนเดิมแหละให้นำกลับให้นำกลับไม่งั้นโอ้โห
อืม อืม
ไม่ค่อยมีใครเอากลับ
<laughs> มันไม่ค่อยมีคนโลกกลับ
สิบคนเนี่ยเอากลับกี่คน
เอาแค่นี้ไง เอาโยธา
ถึงถึงถึงสองคน
<laughs> เอายี่สิบต่อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออ อืม
ถ้าตรงนี้ก็ใกล้อยู่เราก็ช่วยๆกันเก็บ
เออยี่สิบต่อหนึ่งก็ได้อยู่แต่
ถ้าตรงนี้ช่วยช่วยกันนะ
ก็ต้องให้แม่ค้าแหละ
แม่ค้าช่วยกัน
เออคนที่ขายอ่ะมาเก็บอ่าเดี๋ยวผมจะไปบอกให้อะไรอย่างเงี้ย
ฟากรอโต๊ะมัน
คนที่ขาย ใบสี
ว่างเมตรแล้วพี่ก็บอกฟากเมตรมารอเลยแล้วพี่ก็ทำขาเลย จะมาถึงที่ประตูเลยอย่างน้อยคือตอนนี้อยากอยากได้โต๊ะก่อน
ให้ให้กว้างหน่อยนะให้กว้างหน่อย ประมาณครับ แปดสิบ เมตรหนึ่งได้ไหม เมตร เออเมตรหนึ่งนะ กว้างสักเมตรยาว เออว่าไปถึง
นี่ครับต้องยาวไปเลยแหละครับแนวยาวไปเลย
อืม สองเมตร
ขณะข้างในกระถางทูบสี่กระถางยังไม่พอนะฮะ
ในกระถางทูบวางข้างล่างหมดแล้ว
เก็บเรื่อยๆ อ่า
ข้างบนวางเฉพาะใบสี
อ่ากระถางทูบบางข้างๆเอา
หรือถ้าโต๊ะนี้ไม่พอลงไปข้างล่างได้ไหม
สองสองกระถางก็ได้ สองกระถางข้างๆ
โอ้เอาแค่นี้แหละแล้วก็ค่อยเก็บออกเก็บออก
อ๋อเก็บเอาใช่ไหม
เดี๋ยวกระถางทูบก็จะไปเอาข้างในออกมา
ใช่ครับเอาออกมาอยู่ที่เดียว
ครับ อันนี้ทำแต่เออให้ผมจะไปเอาออกมา
โอเค ก็เหมือนที่ผมบอกแหละเข้าไปสิบนิ้ว
ใช่ครับใช่ครับผมก็แนะนำ เอฟ ซี แบบนั้นแหละหลัก
ครับ ครับ วันที่ยี่สิบสี่เนาะตอนเที่ยงใช่ไหมครับที่ที่ที่ไหนครับ ที่ไหน
เป็นไงร้อนไหม
ๆมันร่มพอดีไงเลยโอเค
ต้องตรงนี้โอเค
เออตรงนี้ดีมันก็จะมีร่มเป็นช่วงๆเต็นท์อะไร
ถ้ามีเต็นท์เนาะเต็นท์ เขาจะทำเขาจะทำทางตรงนี้ไง อันนี้เขาจะเขาทำห้องน้ำตรงนั้นใช่ไหมเขาจะทำทางตัดผ่าน
อ่าสะพานมานี่อ่าสะพานตัดมานี่ใช่
เขาเลาะเขาจะทำอาทางตรงนี้เขา
โอ้ยดีเลยเราได้ไม่ต้องเดินขึ้นบน
เขาเขามีไอเดียละ ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องขึ้นสะพาน
ผมผม
ไปจอดรถตรงนู้นปุ๊บ
เออผมนี่แหละเสนอมาตรงนี้ให้ให้ทำสะพานมาเลย
อ่าอ่าเขาเขาจะทำทางมาตรงนี้แหละก็คือ
ใช่ อ่า
มันก็อยู่ฝั่งนู้น
แล้วก็เดินมาตรงนี้เลย
ฝั่งมันอยู่ฝั่งนู้นอยู่แล้วไม่มีสะพาน ไม่มีสะพาน มันเป็นมันเป็นดินอะพี่เออถ้าตรงนู้นอะตรงนู้นมีร่องใช่ไหม
มันลึกอ่ะมันมีร่องใช่ไหมมันมันมันต้องมีสะพานมาอยู่แล้ว
เออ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 ถ้าถ้ามีร่องเนี่ยเขาต้องทำเป็นไม้เป็นเออะไรเนี่ยนะ
เออก็เออก็สะพานนี่แหละเออเรียกสะพานนั่นแหละ
สะพานเล็กๆนั่นแหละเออ เออสะพานเล็กๆเออ
ไม่ได้บอกว่าสะพานแบบนี้หรอก เออก็คือสะพานแบบนี้แหละเนี่ย
ใช่ใช่ก็คือมันจะมีห้วยตรงนั้นใช่ไหมเราก็ต้องทำเป็นสะพานเล็กๆเหมือนไอ้ให้มันดูแบบ
อ่า แต่ไม่เล็กหรอกต้องขยายอยู่แล้วเพราะมันต้องเดินสวนกันได้แต่แบบนี้มันไม่ดีมันรอกันนานอ่า
อ่าขยายแล้วก็ต้องต้องทำเป็นที่จับ อ่า
มันต้องแบบเดินสวนกันได้อืม
ที่จับ มีที่จับแล้วก็อ่าให้มันสะดวกกับการเดินอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ใช่ใช่
ตรงไหนที่เป็นต้องชันอะไรเงี้ย ผมว่าเอาเป็นการผูกเชือกดีกว่า
ไปตีกันตายข้างบนเนี่ย
ดีไหม
ขาไม่ขาน่ะ
ผูกเชือกแล้วให้จับขึ้นไปจะได้ ดูนี่ adventure นิดนึง
ยืนยืนยืน นี่ที่ว่ามันแคบก็เนื่องจากนี่ ที่ เร็ว
ป้ายให้ผม มีว่าจะมีป้ายอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุยให้จบกันว่าป้ายไหนต้องมีป้ายตรงไหนบ้างอะไรยังไง ป้ายตรงนี้เหรอ
มันมีป้ายนี้นะแล้วก็ป้ายรูป แค่นี้แหละมั้ง
อันนี้เป็นป้ายของ
ตอนนี้ก็ วางแผนวางแผนแต่ว่าผมแจ้งท่านรองไปแล้วว่าเดี๋ยวค่าใช้จ่าย ให้ท่านบอกผมมา ผมก็จะจ่ายค่าอุปกรณ์อ่ะผมจะผมจะจ่ายเพราะผมก็ตั้งใจบอกก็บอก พญาเขกแล้วว่าเออเดี๋ยวผมจะช่วยพัฒนาพื้นที่เต็มที่ที่ผมทำได้ อืม ที่จริงจะมอบเงินนะแต่ว่าท่านไม่รับเพราะว่าแต่เรารู้กันแล้วแหละมันรับไม่ได้เออรับเงินไม่ได้ผมก็เตรียมไว้หมื่นนึง เออที่ว่าจะมอบเงินนะแต่ว่าดูราคาของน่าจะไม่ถึงหมื่นหรอกผมก็ประหยัดลงไปอีก <laughs> เออเพราะว่าของมันไม่ได้ใช้เยอะ เออเพราะว่าข้างในก็ไม่ได้ทำอะไรก็ทำแต่พวกพวกน่าจะเป็นสะพานไม้นี่แหละมั้งเหล็กก็คงไม่ได้ใช้ไม่ได้ไม่ได้ทำหรอก
ทำไม่ทำก็ก็จะไม่มีสิ่งปลูกสร้างตรงนั้นมัน
อืมเดี๋ยวมันจะ เออมันมันจะเสียมันจะเสีย
เอ่อธรรมชาติ
อืมมันจะเสียธรรมชาติใช่ก็ใช้เป็นไม้เป็นหลักในการทำราวทำอะไรก็แล้วแต่หรือสะพานเนี่ยแต่ให้มันแข็งแรงขึ้น อืม
แต่จะทำสะพานให้มันใหญ่ขึ้น
ส่วนแล้วก็ทางโน้นเออ
แข็งแรง
ใช่ แล้วก็ทำป้ายแหละเป็นหลักก็จะไปไปเสียเงินกับป้ายเป็นหลัก แผ่นหนึ่งก็แพงอยู่นะหลายหลายร้อยอยู่นะเนี่ย
ไปเยอะ
แผ่นอย่างเงี้ยเออ
ไปไวนิล
หลายร้อยอยู่นะแผ่นหนึ่ง
ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะทำเป็นประตูกั้น
อันใหม่อันไหนที่เป็นไม้ก็ไม่ได้ซื้อไม้มันเยอะอยู่แล้ว
เปื้อนดิน
ไปไม่อยู่เมื่อวานไม่
มันก็เนียนอยู่เลย
จริงๆค่ะท่านบอกไปไม่อยู่ เนี่ยเขียนป้ายถูกเรื่องมาแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเราจะทำไม้ไผ่กั้นไว้ก่อนกั้นไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะด่าเราว่าเราปล่อยเขาเข้าไป เมื่อวานเขาโดนด่า บอกไม่ได้
ไม่มันยังใหม่อยู่ไม่เป็นไรหรอกเพราะมันยังใหม่อยู่มันห้ามกันยาก
ไม่ไม่มัน
อืม
มันห้ามไม่เราห้ามไม่ได้ไง
เออนั่นแหละมันห้ามยากเพราะไม้มันยังใหม่อยู่
แต่ว่าเราก็ต้อง เราก็ต้องกันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
อืม
มันบอกสีอะไรสีเนี่ยใช่ไหม
เอาไม้กั้นมัดไว้เขาสั่งไว้แล้วว่าให้กั้นไว้
เออเดี๋ยวเปลี่ยนสีเดี๋ยว
เออก็กั้นไว้นั่นแหละแล้วก็ป้ายปิด
ให้เขาให้
เขียนเขียนเขียนป้ายว่าปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ห้อยห้อยห้อยขวางไว้นั่นแหละ
เออเขียน เสียสีก็มีคนกระโดดเข้าไปไม่ไม่ไม่เราไม่ปล่อยเราไม่ปล่อยเขาเข้าไปแล้วแต่ว่าเรา
กับไม้กั้น ไม่เขาไม่กระโดดหรอกเขาจะมาตรงนี้นี่ นี่ไงตรงนี้มันเดินได้นี่
เราเราไม่ปล่อยเขาเข้าไปแต่ว่าเราก็จะปิดไว้แล้วก็รอให้คนข้างในเขาออกมาเฉยๆแค่นั้น
เออประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
มันก็เป็นการจบ
ได้ข่าว มีคนมาส่งข่าวผมว่าเงินในไหหายนะสองร้อยกว่าบาท
ก็
เช้ามาหายเลย
แล้วเอาเอาเอาเงินไปไว้ทำไม
ไม่รู้ว่าใครเอา
เอาเงินไปไว้ในไหทำไม
ก็ก็คนที่เขา
พวกคนที่เขามา
เอ่อศรัทธาอะไรอย่างเงี้ยแหละเขาก็ได้โชคเขาก็อาจจะทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ย
ต้องให้อะไรทั้งนั้น ที่นี่ที่นี่ไม่ได้
แต่แต่ความหมายว่ามันหายแล้วตอนนี้
ได้เห็นไหมล่ะเขาให้
<laughs> มีคนแจ้งแล้วว่าเงินหาย
ที่นี่อย่าเอาอะไรที่มีค่าไว้
แต่ถ้าเป็นเงินเหรียญผมอาจจะโยนลงแม่น้ำเขกน้อยหมดเลยถ้าเป็นเหรียญเยอะอยู่นะผมโยนลงนี่ก็ หลายสิบอยู่นะประมาณห้าสิบหกสิบบาทอยู่
ถ้าเหรียญนี่ก็แล้วแต่
ถ้าเป็นเหรียญผมโยนทิ้งเลยผมโยนลงน้ำ อืม
ให้เด็กใช้ให้คนยากไร้ เอาตัวเอง
สะพานระยะยาวอันนี้ขอระยะ
อืม
เร่งด่วน
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปต่อคลิปหน้าไม่รู้ว่า
ขออนุญาตนะคะอันนี้ก็คือประตู
เดี๋ยวจะเดินไปตรงไหนกันที
ตรงนี้เหรอครับ
สวัสดีครับ
ตรงนี้ก็คือที่มาให้ไหว้มาให้แก้บนมาให้วางบายสีอะไรก็จะอยู่บริเวณจุดนี้ทั้งหมดจุดธูป
กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะอย่าลืมนะ